Hey guys วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ว่าเหนื่อยกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะรู้สึกแบบนี้กันอยู่ ฉะนั้นเราไปดูกันเลย ซึ่งปกติแล้วนะคะคำว่าเหนื่อยที่เรารู้กันเนี่ยใช้คำว่า tired ออกเสียงว่า tired tired ถูกไหมคะ แต่ทีเนี้ยมันมีอีกหลายคำเลยล่ะค่ะที่สื่อถึงคำว่าเหนื่อยนะคะ ซึ่งมันมีอะไรบ้างไปดูกัน คำแรกคือคำว่า worn out worn out คำที่สองค่ะ extremely tired extremely tired และคำต่อมาค่ะ คือคำว่า exhausted exhausted และคำนี้คือคำว่า wrecked wrecked และต่อมานะคะคือคำว่า weary weary และคำสุดท้ายที่จะเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า shattered shattered ซึ่งคำทั้งหมดเหล่านี้นะคะ มันเป็นคำ adjective ที่เอาไว้ใช้ขยายคำนามนะคะ เวลาเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกอะไรเนี่ย เราสามารถใช้ subject plus verb to be plus adjective ได้เลยนะคะ For example, I have a lot of things to do today, so I am extremely tired. I am extremely tired. หรือถ้าเรารู้สึกแบบเหนื่อยแต่แบบโอ้ยฉันเหนื่อยจะตายแล้วจะบอกเฮ้ย I am dead. I am dead รู้สึกแบบฉันเหนื่อยแบบเหนื่อยจะตายแล้วอะทีนี้อย่าลืมลองเปลี่ยนไปใช้คำที่บอกไปข้างต้นดูนะคะ เราเปลี่ยนบ้างอย่าใช้แต่คำว่า tired tired อย่างเดียวเนาะลองเปลี่ยนกันดูนะ ตัวอย่างสถานการณ์ Oh, hi. Oh, I feel terrible. So today I have a lot of things to do. For now, I feel exhausted. Yet I need to take a rest for now.
I am extremely exhausted.